สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวในเมืองเล็กๆจากประสบการณ์ของเรานะคะ เช้าๆจะมีแสงแดดสวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์หางเสือนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น ท่าเรือที่ เล็กๆแห่งหนึ่งที่เรียกว่า Nynäshamnhamn มองจากมุมบนลงมาก็วิวก็จะสวยงามมากๆค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของฤดูหนาวอยู่นะคะ หิมะก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้อีกไม่กี่วันก็คงจะละลาย บริเวณนี้เป็นบริเวณท่องเที่ยวที่มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ช่วงนี้จะยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวก็ผู้คนจะอยู่แต่ในบ้าน นอกจากออกไปทำงานเท่านั้นค่ะ ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ค่ะ จากในภาพเราก็จะไม่เห็นผู้คนเลยนะคะ ก็ตอนนี้สภาพของหิมะก็จะไม่สวยงามแล้วค่ะ ก็จะเริ่มละลายแล้วก็จะมีคราบสกปรกที่ทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่หมกอยู่ในหิมะ เนี่ยค่ะ ตรงนั้นเป็นโบสถ์ค่ะ มองจาก ตรงริมทะเลขึ้นไปนะคะ จะมีร้านนี้ค่ะที่ขายอาหารสดที่ยังเปิดทุกวันนะคะ เพราะผู้คนที่นี่ชอบที่จะมาซื้อไปรับประทาน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นร้านค้าที่เขาจะมาเริ่มทำการเมื่อช่วง น่าจะเริ่มตรง ฤดูใบไม้ผลิไปถึงซัมเมอร์นะคะ หรือว่าฤดูร้อน ตรงนี้เป็นจุด นั่งกินลมชมวิวเลยค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารให้เรานั่งรับประทานดื่ม จิบ เครื่องดื่มเย็นๆอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ช่วงฤดูร้อนก็จะมีโต๊ะอยู่ด้านนอกด้วย ตรงนี้จะมีเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีจุดบริการ มีป้ายประชาสัมพันธ์ เรือท่องเที่ยวเล็กๆที่เรามองเห็นนั่นนะคะ ก็จะมีผู้คนมาบุ๊กกิ้ง แล้วก็ นั่งรับประทานชมวิวไปเรื่อยๆอะค่ะ เหมือนบ้านเราก็จะนั่งชมวิวที่แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เวลานี้น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ก็มีความสวยงามในแบบหนาวๆ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตรงนี้เขาปรับปรุงนะคะ เตรียมพร้อมเพื่อต้อนรับสู่ฤดูร้อน ก็จะปรับปรุงเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่ว่าให้ผู้คนได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นคนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟเราก็จะเดินทางกลับ จากมุมตรงนั้นจะมีร้าน เคบับนะคะ เป็นร้านของชาวมุสลิมนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น ภาพที่สวยงามนะ เราได้เก็บภาพไว้อาจจะสั่นไหวเล็กน้อย ตรงนี้เป็นที่จอดเรือส่วนตัวนะคะ จะมีการจ่ายค่าเช่าด้วย ช่วงนี้จะจอดไม่ได้ค่ะ ทุกคนจะเอาเรือกลับไปไว้ที่บ้านกันหมดเลยค่ะ แล้วช่วง ที่ไม่มีหิมะแล้วเขาก็จะเอามาจอดที่นี่กันนะคะ ก็จะมีอีกภาพหนึ่งที่สวยงามมากๆ ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ ไม่มีคนนะคะ เราต้องบริการตัวเองค่ะ ก่อนที่จะขึ้นรถไฟ มีทั้งรายเดือน รายวัน รายสัปดาห์ ตรงนี้ก็เป็นที่จ่ายตั๋วค่ะ แล้วก็ขึ้นรถไฟ โดยที่จะไม่มีคนตรวจนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงของโควิดนะคะ เนี่ย เริ่มจะหมดแล้วค่ะหิมะ ตรงนี้เป็นที่จอดจักรยานค่ะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นที่จอดรถบัส รอรถบัสนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ คมนาคมขนส่งสะดวกสบายค่ะ เตรียมขึ้นรถไฟค่ะ เราต้องเปิดประตูเองค่ะ แตะ ก็เมื่อเข้าไปแล้วก็เลือกที่นั่งตามใจชอบเลยค่ะ เราก็จะเลิกงานในช่วงที่คนไม่เยอะนะคะ แต่ถ้า4โมงไปแล้วก็พอมีค่ะ แต่ส่วนมากคนจะเข้าไปทำงานในเมืองมากกว่า แล้วพบกันกับเรื่องราวใหม่ๆในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ